อ่ะกราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาอยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Digimon Rearise นะครับ วันนี้ก็เปิดกาชาเหมือนเดิม <laughs> อะไร Battle Pass ผมได้มา สี่ร้อยห้าสิบ เม็ด เดี๋ยวจะไปเปิดหา ลูซิมอนกับ Susanoomon นะครับ ตัวใหม่ตู้ใหม่ที่เข้ามา และเดี๋ยวพรุ่งนี้มีตู้ร้อยชั่วโมงเข้ามาด้วยนะครับ จะเป็นอัลฟามอนสีม่วงหรือเปล่านี่แหละ น่าจะใช่ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา ด่านใหม่ ด่านที่ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละ มันก็จำไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดตัวนี้ก่อนดีกว่า เช็คนะ โอเค เปิดปลั๊กอินเหมือนเดิม มา ไม่มีสีเหลืองเลย เปิดได้ครั้งเดียวด้วย เดี๋ยวผมไปเปิดเลยดีกว่า ถ้าได้นะ ก็ดีนะ สองตัวนี้โหดมากเลยนะครับ ยิ่งลูซิมอนนี่ลด defense ตัว passive ของเขาลดได้เยอะมาก ดีจริงๆ อ่า ผีเสื้อสีแดง ต้องมาแล้วแหละ ลุงหนึ่ง ลุงสอง อ่ะ ไอตัวนี้มา โอเค น่าจะได้หน้าตู้สักตัว ตัวอะไร อ่ะ ลูซิมอนมาเลย เยี่ยม เอาไป สองตัวนี้เก่งมากเลยนะ ถ้ามีก็ดีนะทุกคน แต่ผมก็อยากได้ โอเมกามอนสีดำอยู่เหมือนเดิม แต่ก็เปิดไม่ได้สักที มาลงตู้ใหม่ดีกว่า ตู้นั้นเกลือมากละ มา ตัวอะไร เอ้า สองตัวเลย ครบเลยอย่างนี้ ได้ครบเลยนะครับ งั้นตู้นี้ก็ปิดเลย ไม่เปิดแล้ว <laughs> โชคดีแท้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูก่อนว่าร้อยชั่วโมงตัวอะไรน่าสนใจมากนอกจาก อัลฟามอนสีม่วง มันต้องน่าจะมีหน้าตู้สักสองตัวเดี๋ยวผมดูก่อน พอมีตู้ร้อยชั่วโมงมาก็น่าจะมีตู้ใหม่ตามมาอีกทีนึง เก็บเพชรไปเปิดตู้ใหม่ดีกว่า โอเคครับ น่าจะเรียบร้อย วันนี้ปิดคลิปไว สามนาทีอยู่เลย ได้สองตัว จบกันเลย ตู้นี้ ดีนะครับ ปิดไว เก็บเพชรไว้ตู้อื่นมาก มันดีมากเลยครับ ยิ่งติดสถานะยิ่งตีแรง ขี้แรง ลูซิมอนก็ทำให้ติดสถานะ Susanoomon ก็ได้ประโยชน์จากติดสถานะให้ตีแรงขึ้น โอเคครับ ยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาเท่านี้ สวัสดีครับ